นายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย แคนดิเดตหมายเลขหนึ่งเมื่อเช้านี้ ควงแคนดิเดตหมายเลขสองของพรรคภูมิใจไทย สีหศักดิ์พวงเกตุแก้ว ลงพื้นที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ช่วยผู้สมัครสสกทมหาเสียง นี่ เป็นบรรยากาศแบบนี้ ชาวบ้านก็รุมกรี๊ดขอจับมือบอกอย่าลืมคนแก่ คุณอนุทินเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองครับ นำคณะลงพื้นที่ตลาดน้ำคลองลัดมะยม ช่วยผู้สมัครกทมธนพล ทันทีมาถึง ก็มีคนเข้ามารุมล้อมขอถ่ายรูปตะโกนขอจับมือหน่อยแล้วก็ปรีเข้ามาหาจับแน่นทีเดียว แล้วบางคนเนี่ยถึงขนาดอนุทินกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะ
ค่ะ เอามือของคุณอนุทินนะคะ มาจับหัวแล้วบอกว่าคุ้มกะลาหัวหน่อย
นี่ฮะ
อันนี้แปลว่า ได้ประชาชนคอยดูแลพวกเราครับ
อ๋อหมายถึงประชาชนดูแลใช่ไหม
อ๋อ
ตรงกันข้ามนะนี่ไง นี่อย่างที่บอกไปคุณอนุทินเปิดใจว่า ในชีวิตไม่เคยเจอเลย
อืม
ตั้งแต่หาเสียงครั้งไหนๆ ไปที่ไหนเลยบางทีไปแจกแผ่นพับใบปลิวเนี่ยคนวางเอาไว้แล้วเมิน
ค่ะ
รอบนี้ไปที่ไหน ขนแขน stand up ขนลุก
อืม
นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง แวะร้านขายมะนาวแม่ค้าก็ขอจับมือ นี่ฮะ ช่วงหนึ่งแวะซื้อมะพร้าวสดแม่ค้าจะให้ฟรีอนุทินก็บอกไม่ได้ ก่อนจะรับบทเซียนหนู แกดูเรื่องพระด้วยไง เจอพ่อค้าสวมสร้อยหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวด นี่ เรียกว่าเข้ากันได้กับทุกหมู่เหล่า ระหว่างทางในตลาดคลองลัดมะยมก็มีส่งเสียง จากประชาชนภูมิใจไทย37แล้วก็ต้องมีบรรยากาศแบบทำท่าพลัดอ่ะ แน่นอนพอเป็นตลาด ชาวบ้านบอกชอบคนละครึ่งมากอย่าลืมคนแก่ ไม่นับป้อนหมูทอดกันอีกนะเนี่ย
ค่ะ
พร้อมกับบอกเลยนะคะ นายกติดหนูอยู่ 2,000 นะแม่ค้าหมูทอดพูดแล้วทำด้วยนะ
ไม่ทันตอนกิน ไม่เป็นไร นี่ไง